อันนี้ต้นอะไร
อันนี้มะยม
มะยมมีเพลงมะยมปะ
มีพี่
อ่ะร้องไง
มะยมละเด้อพอแล้วไปบอกอันนี้ต้นกล้วยพี่
ต้นกล้วยมีเพลงปะ
กูกล้วยละเด้อพอแล้วไปช้ำไป
อันนี้ต้นอะไร
ทองอลาม
ไม่ใช่เออฉันถูกถูกทองอลามทองอลาม
ทองอลามเหรอ
ทองอลาม
ทองอลามก็มีเพลงนะพี่
เพลงอะไร
ทองอลามละเด้อพอแล้ว
ใช่หลายออกหลายอัลบั้มวะเดี๋ยว
เวลาไปนามึงร้องเพลงอะไรวะเวลาไปนา
ตุ้ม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 ไปนาละเด้อพอแล้วหักไปช้ำไป
กูไม่ฮึกเหิมตั้งแต่ดุมแล้วอ่ะ
มึงมีเพลงไปนาป่ะโย
อย่าบอกนะใช้เพลงเดียวกัน
ไม่ใช่ของพวกกูร้องไอ้ไวแซกการมันคนละเจนแล้ว
จริงเหรอ
เออ
รู้จักป่ะ X Y Z อ่ะ
ไอ้ไวแซร้องไงอ่ะ
X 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 เอาร้องต่อ
เฮียพอๆดุมเลย
ดูคลิปนี้จบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่องวันเพลย์กราวด์ด้านล่างนี้นะครับแล้วก็อย่าพลาดความมันอื่นๆจากทางช่องครับไปเลยครับ
ปูนาค่าเกตัวใหญ่สมัยมี
ไปเลยจ้ะเพลงนี้คุ้นๆพี่ไปเลยจ้ะ